กิน
กินไหน
มัฟฟินไอ
นั่งรถใหม่ เอาเห็นรถใหม่แกงไง คนเป็นล้านเลยอ่ะ ไปซื้อ bubble tea มิมฮัลโหลหน่อย เอาเพนฮัลโหล เอา
ไปทำงานวันแรกอ่ะไม่ได้แต่งหน้าหลังจากนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าไม่กดดัน
สวยอ่ะ อากาศดีด้วย นี่เราไปซื้อของกิน หนาวเนาะ ร้านเดียวใช่ไหมที่มี
เขาใส่หูกระต่ายด้วยอะเป็น
วันนี้เป็นวัน อีสเตอร์นะคะ คนก็จะใส่กระต่ายแล้วก็มาเดินกัน
หยุดไม่ดูเลย
เราหยุดไม่ได้
น่ารักอ่ะ
อย่าบ่นมันอยู่ในวิดีโอ
ทำไมอ่ะ อย่าบ่นนะฟิล์มอยู่ คนเยอะมาก ทำไมคนมันเยอะอย่างนี้เนี่ย
วันนั้นมาตอนร้านเพิ่งเปิด เข้าไปเป็นลูกค้าคนแรก
คนต่อแถวซื้อชากันนะคะ
ด้วย
ต้องบำรุง
แก่แล้วไง
ต้องบำรุงแบบว่า skincare
หน้าไม่
หน้าเป็นอะไรเนี่ย ดูหน้าบึ้งแบบ
อ๋อ ไม่เห็นนะก็เลยไม่ได้ยิ้ม
<laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
ไม่เห็นไงมือบาง
สามคน เอาก็มาเที่ยวไง
ต้องไปหาโอ้โห
แรกเป็น Milk tea อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้ว
ร้านนี้เหรอ คนเยอะจริงๆ
นะเราก็มากินบ่อย
น่ากินไหม เดี๋ยวดูซิเอาอะไรดี เอาอันนี้ดีกว่า น้ำตาลแดง คนนานมากเลยเนี่ย
ไม่ยอมตอบว่ามันจะกินอะไรอ่ะ
จริงเหรอ
แต่ก่อนเขาไม่ใส่
เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้าง เดี๋ยวดูซิมีอะไรบ้าง มี มีชาเขียว มัทฉา สตรอเบอรี่ แล้วมีอะไรอ่ะ อันนี้บรรยากาศในร้านนะ คนแบบ ขายดีมาก ไม่ให้คนเข้ามาเยอะนะคะ สั่งนะสั่ง ไหนดูซิ เจ็ดดอลให้ไปสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนอะสิบเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะ อันนี้คือค่า tax ใช่ไหม สั่งเสร็จมานั่งรอนะคะ ร้านสวยนะ แต่ว่าเข้ามาไม่ได้เนาะ เนื่องจากโควิด เขาก็เลย limit คนเข้ามา สิ่งที่ได้กับสิ่งที่อยู่ในรูป กับสิ่งที่ได้ ไม่เหมือนกันเลย